แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ในส่วนของการขึ้นทะเบียนใหม่ทั้งหมดทั้งมีเอกสารสิทธิ์แล้วก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์แม้จะเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนก่อนแล้วทุกคนก็ต้องขึ้นทะเบียนใหม่แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนใหม่ให้เป็นปัจจุบัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลย โดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ในเรื่องของกยทให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางใหม่ทั้งหมด ทั้งมีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ แม้จะเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนกับกยทอยู่แล้วก็ต้องทำทุกคนทุกสาขาทั่วประเทศ ติดต่อกยทสาขาใกล้พื้นที่ค่ะ เมื่อขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วท่านจะได้รับสมุดประจำตัวเล่มสีเหลืองจะไม่มีการใช้ในส่วนของบัตรเขียวบัตรชมพูอีกแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง รายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาตามค่ะ การปรับปรุงข้อมูลแล้วก็การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง เกษตรกรชาวสวนยางทั้งที่มีพื้นที่เอกสารสิทธิ์แล้วก็พื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรับประโยชน์ต่างๆ เช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง สวัสดิการกรณีเสียชีวิต การขอ กู้ยืมเงินนะคะ การเข้าร่วมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน ทั้งนี้พื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ต้องขึ้นทะเบียนใหม่ทุกแปลงนะคะสำหรับเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนเจ้าของสวน ผู้เช่าสวนยาง แล้วก็ผู้ทำสวนยางค่ะ ต้องยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง คบกจุดหนึ่งนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านแล้วก็แบบบันทึกคำพิกัดแปลงสวนยาง คบกจุดเจ็ดค่ะ แล้วก็เอกสารที่สำคัญตัวจริง พร้อมกับสำเนาสำหรับพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ หรือว่าหนังสือรับรองตนเอง คบจจุดหกนะคะสำหรับพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ แล้วก็สัญญาเช่าพื้นที่หรือว่าเช่าที่ดินพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของที่ดิน เฉพาะกรณีผู้เช่าสวนยางค่ะ แล้วก็หนังสือรับรองจากเจ้าของที่ดิน คบกจุดสามเฉพาะกรณีผู้ทำสวนยางค่ะ ส่วนเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนคนกรีดยางนะคะ ก็จะมีแบบคำขอขึ้นทะเบียนคนกรีดยาง คบกจุดสอง บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านเจ้าของสวนยางแล้วก็คนกรีดยางค่ะ หนังสือมอบอำนาจเพื่อดำเนินการ คบกจุดสี่ แล้วก็กรณีเจ้าของสวนยางไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองนะคะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทำอย่างไร ก็สามารถติดต่อการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยททุกสาขาใกล้บ้านท่านได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเรื่องการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถ้าไม่อยากตกหล่นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ต้องรีบไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากการยางแห่งประเทศไทยนำมาฝากค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ